สวัสดีครับ ทริปนี้เราจะพาขึ้นไปเที่ยวบนเขาใหญ่กันนะครับผม ไปดูธรรมชาติของมรดกโลกของเรานะครับ หลังจากที่ฝนตกลงมาครับ โอ้ ต้นไม้ใบหญ้าเขียวชอุ่มชุ่มฉ่ำนะครับพี่น้อง อากาศเย็นสบายครับผม เราจะขึ้นเขาใหญ่ทางฝั่งของ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ วันนี้เราเดินทางมาด้วยรถ Ford โฟร์ Wheel Wildtrak ของเรานะครับพี่น้อง ดูบรรยากาศข้างทางนะครับ วิวทิวทัศน์สวยงามมากเลยครับ ต้นไม้ใบหญ้าเขียวครับผม ดูข้างหน้านู่นนะครับผมทิวเขาใหญ่มองเห็นนะครับผม นี่คือด่าน เก็บค่าธรรมเนียม ผ่าน เขาใหญ่นะครับ ฝั่งทางจังหวัดปราจีนบุรี เราจะไปลงที่ด่าน ฝั่งอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับผม ดูบรรยากาศข้างทางและก็ถนนหนทางนะครับผม ถนนก็ไม่ ไม่กว้างและก็ไม่แคบวิ่งกันได้สบายอยู่ครับผม แต่ถ้าระยะแซงก็ต้องใช้ความระมัดระวังกันเป็นพิเศษนะครับผม เพราะว่าบางทีก็มีรถสวนลงมาทางโค้งนะครับ ทางโค้ง ทางโค้งเยอะนะครับผมโค้งไปโค้งมานะครับผมแล้วก็มีเพื่อนร่วมทางนะครับผมมีมอเตอร์ไซค์มีจักรยานนะครับผม เยอะแยะไปหมดเลยนะพี่น้องนะที่เข้ามาเที่ยวชมบรรยากาศบนเขาใหญ่นะครับ ดูทิวทัศน์ข้างทางนะครับ โอ้สวยงามจริงๆพี่น้อง สวยงามมากเลยครับผม
อืม หินสไลด์มา
ฝนตกแรงนะครับ หินสไลด์ลงมาข้างทางเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ก็เลยเอารถแบ็คโฮแล้วครับ มาเคลียร์หินออกให้ พี่น้องได้สัญจรไปมาสะดวกนะครับผม
ว่าตัวร้อน
เราใช้เวลาเดินทางจากปากทาง ขึ้นทางฝั่งจังหวัดปราจีนนะครับ มาถึงด่านเจ้าพ่อเขาใหญ่ฝั่ง อำเภอปากช่อง ใช้เวลาเดินทางหนึ่งชั่วโมงกับอีกสามสิบนาทีนะครับ เนื่องจากฝนมันตกนะครับ เราจะใช้ความเร็วมากไม่ได้นะครับ ความเร็วเขากำจัด จำกัดนะครับ ความเร็วจำกัดอยู่ที่ หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เป็นบางช่วงนะก็มีลูกระนาดนะครับผม กั้นเอาไว้ไม่ให้ใช้ความเร็วสูงเกินอัตรานะครับ เดี๋ยวจะชนสัตว์ป่าของเขานะครับผม โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ